พักนี้บอกได้คำเดียวว่าไม่มีแผ่วกันเลยกับความเซ็กซี่ที่ทวีความแซ่บบวกกับความสดใสน่ารัก ไม่มีที่ติจริงๆ กับนางเอกสาวใบเฟิร์นพิมพ์ชนกหรือวิเศษไพบูลย์จะเปลี่ยนลุคมาในแนวเซ็กซี่ที่โพสต์ลงในโซเชียล บอกเลยว่าเอาอยู่จริงๆ อย่างล่าสุดใบเฟิร์นทำเอาหนุ่มๆแทบละลายตากันอีกแล้ว เมื่อใบเฟิร์นโพสต์ภาพสวยๆที่แอบเซ็กซี่เบาๆ แต่ทำเอาแทบลืมมองหน้ากันเลยทีเดียว กับเสื้อสีขาวที่ใส่แล้วเห็นเนินหน้าอกหน้าใจ เซ็กซี่แบบ damage สุดๆ กลายเป็นสาวฮอตในวงการบันเทิง ขวัญใจหนุ่มๆไปแล้วสำหรับสาวใบเฟิร์นพิมพ์ชนก ไม่ว่าจะมาในลุคไหนก็ทำเอาแฟนคลับใจละลายกันทุกที ยิ่งช่วงหลังเผยความเซ็กซี่ให้เห็นบ่อยขึ้น แต่ละภาพดูเพลินตา เซ็กซี่แบบใสๆ น่ารักสุดๆ เมื่อครั้งไปพักผ่อนรับลมทะเลที่เกาะสมุย จังหวัดสุราษฎร์ธานี งานนี้เจ้าตัวก็ขอแจกความสดใสในวันหยุดแบบสบายๆ แต่ก็ไม่ลืมแจกความเซ็กซี่ โดยใบเฟิร์นมาในชุดเสื้อ crop เอวลอยสายเดี่ยว ดูเป็นสาวน้อยสวยสดใส ทำเอาแฟนๆ ใจละลายตามๆกันเลยจ้า
Been so long, been so long. Why you keeping me waiting? Been so long.